อาจารย์หนูงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน หนึ่ง แปด ชุดสามตัว หกหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสาม สี่หนึ่งห้า หกหนึ่งเก้า แปดหนึ่งศูนย์ เจ็ดแปดสอง เก้าแปดสาม สี่แปดห้า ศูนย์แปดเก้า เลขชุดสองตัวบน หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเก้า ล่างให้เด่นสี่กับเก้า เลขชุดสองตัวล่าง สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่แปด สี่ศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขชุดสองตัวล่าง ห้าศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์ห้า แม่ตะเคียนทองให้โชคงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ปักหลักร้อย สอง สาม หก เก้า ปักหลักสิบ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด ปักหลักหน่วย หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ เลขชุดสองตัวบน ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า ห้าศูนย์ เลขมงคลปักหลักล่าง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ปักหลักสิบ หนึ่ง สอง สี่ เก้า ปักหลักหน่วย สอง ห้า แปด เก้า เลขชุดสองตัวล่าง ศูนย์แปด สองแปด สี่แปด หกแปด เก้าแปด ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขมงคลปักหลักบน ห้า เข้าหลักหน่วยบน เลขมงคลปักหลักล่าง หนึ่งหก เข้าสองตัวล่าง ขุนพันนำโชค งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่น ศู นย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เลขชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกหก เลขชุดสามตัว หกห้าหนึ่ง หกห้าสอง หกห้าสาม หกห้าสี่ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขชุดสองตัว หนึ่งหก เข้าสองตัวล่าง